สวัสดีค่ะ เจอกันร้านลูกปัดกาดหลวงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะเป็นไหมเทียมนะคะ เป็นพู่ไหมเทียม พู่ไหมเทียมมีอยู่ 3 ไซส์นะคะ ก็จะมีไซส์ 3.5 5 เซน แล้วก็ 7 เซนนะคะ อันนี้นะคะสีเงิน ขนาด 3.5 เซนนะคะ 4 ชิ้น 20 บาทนะ โอรสนะคะ อันนี้เป็นแดงเลือดหมูนะคะ สีครีมนะคะ อันนี้เป็นเขียวขี้ม้านะคะ สีเหลืองทองนะ ตัวนี้เป็นสีขายดีมาก อันนี้เป็นสีม่วง นี่ชมพูอ่อน อันนี้เป็นชมพูลิ้นจี่นะคะ เขียวอมฟ้านะคะ ลูกค้า ขนาด 5 เซน 4 ชิ้นอยู่ที่ 30 บาทนะคะ สีบานเย็นนะคะ สีม่วงนะคะ สีขาวนะคะ สีเทาเงิน สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นงานทำมือนะคะ แม่ค้าจะมีช่างเนาะ ลูกค้าท่านไหนใช้เยอะนะคะ สามารถสั่งเป็นออเดอร์ได้นะคะ แม่ค้ามีช่างทำอยู่นะคะ อันนี้เป็นฟ้าเข้มนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ เลือดหมู 5 เซน ชมพูเข้มนะคะ ชมพูลิ้นจี่นะคะ สีโอรสนะคะ สีน้ำตาล เขียวอมฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อน เขียวพาสเทล ทองนะคะ สีทองมันจะมืดๆหน่อยนึงนะ แต่ถ้าเหลืองทองมันจะออกเหลืองนิดนึงนะคะ สีเหลืองทองนะคะ สีเทา สีชมพู อันนี้ชมพูเข้มนะคะ อันนี้เป็นสีเลือดนก เลือดนกกับเลือดหมูจะต่างกันนะคะ เลือดนกจะสดกว่าเนาะ เลือดหมูจะออกมืดๆดำๆนะคะ อันนี้เลือดนก อันนี้เลือดหมูเนาะ อันนี้เขียวเข้มนะคะ เขียวอ่อนพาสเทลนะคะ ตัวนี้เป็นฟ้าครามนะคะ สีม่วงนะคะ ลูกค้า อันนี้เขียวขี้ม้า สีเลือดหมู 7 เซน 4 ชิ้น 35 บาทนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลเข้ม อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ น้ำเงินนะคะ อันนี้โอรส 7 เซนนะคะ 35 บาท สีเขียวเข้ม ชมพูเข้มนะคะ ชมพูลิ้นจี่นะคะ ชมพูอ่อน สีส้มแสด เทา 7 เซนนะคะ เขียวเข้มเนาะ สีเขียวขี้ม้านะคะ อันนี้เขียวอ่อนพาสเทลนะคะ นี่สีฟ้านะ เขียวอมฟ้า ก็สีขาว เทาเงินนะคะ สีม่วงนะคะ สีครีม เหลืองทองนะคะ ม่วงนะคะลูกค้า เป็นม่วงอ่อนๆ ขอบคุณที่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันทุกวัน 10:30 นะคะ วันนี้จบไลฟ์สดก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ